น้องครับน้องครับ น้องถืออะไรอยู่เหรอครับ อ๋อ แผนที่ค่ะ มีแผนที่ไว้การหลงทางเหรอคะ ค่ะ และมีอะไรบ้างไร้การหลงเธอ ไม่รู้สิคะ แว่นน้องสวยนะคะ พี่อยากเป็นแว่นจังครับ ทำไมเหรอคะ อยากเป็นแว่นให้เธอใส่ ถึงไม่ได้อยู่ในใจ แต่ก็อยู่ในสายตาเธอพามพาม อุ๊ย พี่ว่างมากเหรอคะ น้องๆ เอายาดมไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะ น้องนี่ก็เหมือนยาดมนะคะ ทำไมเหรอคะ ไม่เน้นชื่นชม แต่เน้นชื่นใจถามพาม อุ๊ย ขอตัวนะคะ